ตัวเราเองไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้ว ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้จริงๆเนาะ แต่เราเปลี่ยนความคิดความรู้สึกแล้วก็ การที่บอกว่าการตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นได้เนาะ เราเลือกว่าเราจะตอบสนองแบบ ออกไปยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งวันนี้เรากำลังทำงาน นั่งทำงานอยู่อย่างสบายๆเนาะแต่ว่ามันมีความคิดที่แวบเข้ามา เป็นความคิดที่แบบว่า ทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกผิดกับตัวเองรู้สึกไม่สบายใจเป็นความคิดที่แบบว่าเคยพาน้องชายมาสมัครเรียนแล้วทีนี้ก็ตัวเองไม่ได้ดูถี่ถ้วนอะนะคะไม่ไม่ไม่ละเอียดรอบคอบอะก็คิดว่าน้องชายสอบไม่ได้มาเรียนที่กรุงเทพนี่แหละก็เลยพาน้องชายกลับไปเรียนที่ต่างจังหวัดซึ่งตอนนั้นผลลัพธ์แล้วมันทำให้เรารู้สึกแย่คือเวลาผ่านไปนานมากๆยี่สิบกว่าปีแต่เราก็ยัง